แนะนำวิธีเล่นให้ได้เปรียบคู่แข่งครับ ใน part แรกจะเล่นแบบไม่จับบอลครับ ถ้าเจอบอลลอยโด่งมาแบบนี้ครับ อย่าจับครับ ให้ใช้การเตะกับตัวโอ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าดีกว่าครับ ยิ่งเจอกองหน้ามาวิ่ง pressing ไล่ จับบอลเมื่อไหร่บอลไล่แน่นอนครับ หรือแบบนี้ครับ โดนไล่ใช้การส่งบอลไปทางปีกเลยครับ หรือแบบนี้เตะโด่งมาอีกแล้วครับ ตอกส้นให้ตัวหลังเลยครับ เพราะว่าจะทำให้เราครองบอลเซตบอลได้ใหม่อีกครั้งนะฮะ หรือเจอมันโดนไล่แบบนี้ใช้การชิ่ง หนึ่งสอง แบบนี้เลยครับ ทำให้หนีง่ายๆเลยครับ ยิ่งเราวิ่งมาด้วย speed แบบนี้ถ้าจับบอลครับ มีโอกาสถูกฉกบอลได้ง่าย ส่งให้คืนหลังก่อนดีกว่า หรือแบบนี้ครับ ถ้าเห็นตัวไกลส่งได้เลยครับ ทำให้เล่นเกมโต้กลับได้เร็วขึ้นด้วย ยิ่งแบบนี้เลยครับ สถานการณ์แบบนี้ส่งบอลดีกว่าครับ จับบอลเมื่อไหร่ โดนแย่งแน่นอน โดนไล่อยู่ด้านหลัง ใช้การส่งบอลแบบนี้เลยครับ แล้วก็การการส่งบอลแบบไม่ต้องจับแบบนี้จะดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ทำให้คู่แข่งแย่งบอลเราค่อนข้างยากขึ้นด้วย นี่ครับดูตัวอย่างนี้ดีกว่าครับ ส่งสองจังหวะ แล้วจบด้วยการยิงประตูครับ เห็นไหมฮะว่าหลุดเดี่ยวจริงๆเลยครับ part ที่สองคือการเล่นแบบจับบอลครับ ใช้อนาล็อกซ้ายธรรมดาครับ หยุดบอลก่อน แล้วก็เลี้ยงปกติเลยครับ ไม่ต้องวิ่งครับ เพราะว่าจะทำให้แต่งบอลเลี้ยงบอลได้ค่อนข้างง่ายขึ้นด้วย หรือแบบนี้เลี้ยงวนกลับมาที่ช่องนี้เลยครับ เพื่อกระจายบอลไปที่ริมเส้น ครองบอลได้เหนียวยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็สามารถใช้ปุ่มวิ่งแต่งบอลได้ด้วยนะครับ ก็จะเลี้ยงตัดเข้าในแบบนี้ ดูดบอลนิ่งสุดใช้ แอล สอง เลยครับ นิ่งแน่นอน แล้วก็นี่ครับก็โต้กลับวิ่งเร็ว แล้วก็เดี๋ยวดูช็อตนี้ดีๆครับ ถ้าต้องการพลิกแบบนี้ก็บังคับอนาล็อกซ้ายแบบทิศทางเมื่อกี้ครับ ก็จะเลี้ยงพลิกแบบนี้ นี่ก็เป็นการเซตแบบไม่ไม่ใช้ปุ่มวิ่งเลยครับ ก็เน้นการบังคับอนาล็อกซ้ายแต่งบอลเข้าเท้าที่ถนัด แล้วก็น้ำหนักการส่งควรจะมาจากน้ำหนักที่ดีด้วยนะครับ ถ้าส่งแรงไปอาจจะรับบอลแล้วก็แต่งบอลได้ยากขึ้นด้วย แล้วก็ที่สำคัญต้องดูด้วยนะครับว่านักเตะคนนี้ถนัดเท้าไหน อ่าตัวนี้ถนัดเท้าขวา fern flywide ส่งให้ทางขวาเลยครับ จะทำให้ยิงง่าย แล้วก็ถ้าต้องการหนีกองหลังได้ดีที่สุด แตะกับอนาล็อกขวาเลยครับ ก็จะหลุดแบบนี้ได้เลย นี่ครับ แย่งบอลได้ ชิ่ง แล้วก็จับกับ แอล สอง หันหลังเลยครับ รอตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็แทงให้เลยครับ แล้วก็จบด้วยการยิงสกอร์แบบนี้ เห็นไหมครับว่าง่ายไหมฮะ สำหรับทริควันนี้ รักกันชอบกันยังไง Like and Share Subscribe Channel fern flywide เยอะๆครับ สวัสดีครับ